รูเมีย แคลเทีย เป็นลูกสาวของบารอนที่กลับชาติมาเกิดในเกมจีบหนุ่ม เพื่อที่จะได้ช่วยอุนเทียที่เป็นตัวอวยของเธอในชีวิตก่อน เธอจึงสร้างแผนการเพื่อช่วยอุนเทียขึ้นมามากมาย แต่จะเป็นแผนไหนล่ะ อุนเทียเบลมอนต์คู่หมั้นของเจ้าชาย เป็นลูกสาวของดยุค เธอนั้นดูเป็นผู้สูงส่งและช่างเจ้ากี้เจ้าการ แต่จริงๆแล้วเธอพยายามอย่างมากเพื่อที่จะมีภาพลักษณ์เช่นนั้น
ใครเป็นคนกำหนดกันนะว่าผู้หญิงจะต้องคู่กับผู้ชาย ฉันไม่ยอมให้ใครมาบังคับหัวใจของฉันหรอก เจ้าไปเอาความหาญกล้ามาจากที่ใดกัน ถึงได้กล้ามาเหยียบชายกระโปรงของเรา เจ้าคิดว่าจะรับผลที่จะตามมาได้งั้นหรือ
อภัยให้ดิฉันด้วยเถอะค่ะ
ไม่มีทาง ข้าจะไม่มีวันยกโทษให้เจ้าเป็นแน่ ข้าจะมอบบทลงโทษอันน่าหวาดกลัวยิ่งกว่าความตายให้เจ้าซะ
เอ๊ะ
หากยังมีครั้งหน้าจะไม่จบแต่เพียงเท่านี้เป็นแน่
จะระวังค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้มันอะไรเหรอ
ถึงตัวฉันจะเป็นคนลงมือเองก็เถอะ แต่ทำเรื่องโหดร้ายไปตั้งขนาดนั้น จะส่งทีมทาไปให้เธอดีไหมนะ
คาโรเทียเป็นง้ามเหงาที่เคยเล่นในเกมซะอีกนะเนี่ย ฉัน รูเมแคนเทีย เป็นลูกสาวของบารอนนอกสมรสที่ถูกพาตัวมาหลังจากที่แม่เสียไป แล้วก็เป็นตัวเอกในเกมจีบหนุ่มที่มีชื่อว่าฤดูผลิบานของนางเอก ฉันเคยเป็นนักเรียนมปลายอยู่ในประเทศที่เรียกว่าญี่ปุ่นในชีวิตก่อนราวๆนั้นล่ะมั้ง ชื่อในชีวิตก่อนก็จำไม่ได้ หน้าตาครอบครัวก็ลืมไปหมดแล้ว จำได้แค่ความสนุกเวลานั่งเล่นเกมเท่านั้นเอง ก็นับไม่ได้หรอกนะว่าเล่นไปเท่าไหร่ แต่ก็รู้อยู่ว่าเล่นไปหลายประเภทเว้นก็แต่เกมจีบหนุ่มที่ยังไม่ได้เล่นเลย ก็ไม่ใช่ว่าเกลียดอะไรเกมจีบหนุ่มหรอกนะ ก็แค่ไม่ค่อยสันทัดพวกหนุ่มๆสักเท่าไหร่ จะไม่รู้สึกสนุกที่จะต้องไปจีบพ่อหนุ่มหน้าสวยสง่าราศีจับอะไรทั้งนั้นอ่ะ ก็พอเข้าใจว่าทำไมถึงมีคนชอบเกมแนวนี้เยอะ แต่ฉันก็ชอบบู๊ต่อยตีมากกว่าอยู่ดีอะ เอ๊ะ อุนเทียเบลมอนนางร้าย เป็นก้างอันโตของนางเอกรูเมีย เธอเป็นลูกสาวของนายยุคและยังเป็นคู่หมั้นขององค์ชายลำดับที่หนึ่งที่เป็นเป้าหมายการจีบหลักด้วย บุคลิกของเธอนั้นชอบกดขี่และมักคอยเหยียบย่ำผู้อื่นหากเธอมีโอกาสแล้วก็จะคอยว่าร้ายรูเมียด้วยถ้อยคำอันสุดจะแทงใจดำ อะไรนะนางร้ายไม่ได้ร้ายจริง ที่เห็นเป็นแค่การสร้างภาพลักษณ์เนี่ยนะ
ใช่แล้ว เพราะว่าต้องแบกรับหน้าตาของขุนนางตำแหน่งคู่ครองของเจ้าชายเอาไว้ เธอก็เลยต้องใช้ความพยายามอย่างมากเลยที่จะทำตัวให้องอาจเหมาะสมกับราชินีในอนาคต
โดยที่ไม่ให้ใครจับผิดได้ด้วย
แต่ว่าในสายตาคนอื่น ความปรารถนาอันแรงกล้าของเธอมันกลับเป็นท่าทีของคนหยิ่งผยองที่ไร้ซึ่งความเห็นอกเห็นใจก็เท่านั้นแหละ
แต่ถ้ามองในจุดยืนของเธอแล้วมันก็สมเหตุสมผลดีแล้วนี่ไอ้เจ้าพวกนั้นมันตาบอดสมองเลอะเลือนกันไปหมดแล้วหรือยังไง อุนเทียนี่น่ารักจริงๆเลยนะ
ดีใจจริงๆที่ดึงเธอตกหลุมพรางลงมาได้
อยากให้มีภาคต่อที่อุนเทียเป็นเป้าหมายได้จัง เห็นที่ฉันต้องเขียนแฟนฟิกที่มีอุนเทียเป็นเป้าหมายได้สักหน่อยแล้ว แต่หลังจากนั้นฉันก็ถูกรถชนตายแล้วก็ได้กลับมาเกิดในเกมจีบหนุ่ม ฮะ ตะกี้นี้ เอ๊ะ ลูกบุญธรรมบารอน นางเอกนี่นะ ไม่จริงนะนี่ฉันมาเกิดในพิฮาน่าเหรอเนี่ยแถมยังเกิดเป็นนางเอกรูเมกต่างหาก อย่างน้อยๆก็ขอให้ไปเกิดในเกมแอคชั่นฉันหน่อยไม่ได้หรือไง ฮ่าเอาเถอะอย่างน้อยก็โชคดีมีชีวิตให้ฉันอะนะ ถ้าที่นี่คือพิฮาน่าก็คงจะมีแค่อย่างเดียวที่ฉันจะทำอยู่ ช่วยเหลืออุนเทีย เอาล่ะกลับมาที่ปัจจุบัน ทำไมปักเจ้าชายถึงไม่หลงรักหัวเปาหัวเปาคู่มันที่สวยงามสง่าขนาดนั้นกันนะ หรือว่าจะเป็นเพราะโลลิคอน หน้าก็เด็กตัวก็เท่าหมากระเป๋า ช่างมันเถอะก่อนอื่นก็ต้องเริ่มแผนช่วยอุนเทียซะก่อน ขุนนางปลายแถวอย่างฉันคงจะเข้าหาซึ่งหน้าไม่ได้เพราะงั้นฉันเลยต้องสร้างธงที่เธอบังเอิญเจอกับฉัน รูเมียตามเนื้อเรื่องไม่มีทางทำแบบนี้หรอก
คุณคะ ฉันว่าคุณทำผ้าเช็ดหน้าตกนะคะ
สวยติดกับเข้าเต็มเปาเลย ท่านอุนเทียว้าวขอบพระคุณมากๆเลยค่ะได้เห็นท่านอุนเทียช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าให้กับมือแล้วรู้สึกตื้นตันมากเลยค่ะ
รู้จักฉันด้วยเหรอคะ
ค่ะถึงจะเป็นฉันที่รู้จักอยู่ฝ่ายเดียว ฉันรู้สึกชื่นชมคุณมาตั้งแต่ตอนที่เข้าพิธีเข้าการศึกษาแล้วล่ะค่ะ ท่านอุนเทียสง่างามและก็งดงามมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอิงตาม character เดิมเธอก็คงจะทำตัวไม่ถูกถ้าถูกชมต่อหน้าแบบนี้แหละนะ แต่ว่านะเธอก็ดูออกง่ายเกินไปจนน่าเป็นห่วงมากไปไหมเนี่ย ฉันอยากจะเป็นได้แบบท่านอุนเทียเสมอเลยค่ะ ถึงพยายามศึกษามารยาทมานักต่อนนักก็ยังไม่ได้ผลออกมาได้ดีเท่าไหร่เลยล่ะค่ะ
หากเป็นเช่นนั้นจะให้ตัวเราช่วยอบรมให้ไหมล่ะคะ
เอ๋ กับท่านอุนเทียแบบตัวต่อตัวน่ะเหรอคะจะดีเหรอคะ
นะ แน่นอนค่ะ คุณคือแทลเทียที่เป็นลูกนอกสมรสของบารอนใช่ไหมล่ะคะ คุณอาจจะยังคงขาดกิริยาที่สมกับเป็นชนชั้นสูงอยู่ไม่น้อยแน่ หากมีนักเรียนประพฤติไม่เหมาะสมอยู่ในโรงเรียนนี้ ก็อาจจะมีคำครหาต่อฉันหรือไม่ก็เจ้าชายเอาได้ หากคุณยืนยันว่าตัวคุณนั้นหมดหนทางแล้วล่ะก็ ดิฉันก็ไม่รังเกียจหรอกนะคะที่จะคอยอบรมสั่งสอนมารยาทให้กับคุณ เธอพูดจาไม่น่าอภิรมย์อีกแล้วสิตัวเรา
จริงเหรอคะแค่คิดว่าได้ถูกสอนโดยท่านอุนเทียนแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งปลาบปลื้มไปทั้งหัวใจแล้วล่ะค่ะ เริ่มแรกก็ต้องเข้าหาอย่างนุ่มนวลจากนั้นก็ค่อยๆตีสนิทไปเรื่อยๆ อุนเทียฝืนตัวเองอย่างมากกับทั้งตัวเองและผู้อื่น เพราะถูกเลี้ยงดูมาอย่างเข้มงวดเธอจึงไม่เคยเลยที่จะแสดงจุดอ่อนหรือด้านอ่อนแอออกมาแต่ก็มีนานๆครั้งที่ตัวตนของเธอนั้น จะหลุดออกมาให้เห็นบ้าง
รีบๆโตเข้านะเจ้าตัวเล็ก และ อะลูเมียมาไม่ใช่อย่างที่เธอคิดนะ นี่มันก็แค่ฉันทำหกเท่านั้นเอง อืมอืมอืม อ่าฉันกลับมาแล้วนะอลิส อ่า ลูเมีย มาทำอะไรของเธอน่ะทำไมต้องมองฉันด้วยสายตาแบบนั้นกันมาไม่เห็นจะเป็นอะไรสักหน่อย นี่เป็นของขวัญวันเกิดที่ท่านย่ามอบให้กับฉันที่เป็นลูกหลานเพียงคนเดียวเท่านั้นนะ ฉันจะห่วงมันมากก็ไม่แปลกสักหน่อย เออหวา น่าอายเกินไปแล้วได้โปรดอย่าเอาไปบอกคนอื่นเลยนะ
ในวันหนึ่ง
ฮ่า ทำไมท่านอิงกิจใจแล้วกับฉันนักล่ะคะ แม้จะถามเหตุผลไปเท่าไหร่ท่านก็ไม่เคยตอบกลับมาเลยแม้แต่จะชายตามองมาที่ฉันด้วยซ้ำจะไปปรึกษากับท่านพ่อท่านแม่ก็ไม่ได้พอไปถามพี่กับเท็ดก็แต่หลบหน้าเออ
อืม ในวันที่มีข่าวลือว่ามีวิญญาณอยู่ในหอพัก
ดิฉันไม่ได้หวาดกลัวอะไรทั้งนั้นแหละค่ะ เข้าใจไหมคะและดิฉันก็แค่เป็นห่วงว่าคุณจะกลัวจนไม่เป็นอันหลับอันนอนก็เท่านั้นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วดิฉันไม่ถือโทษโกรธเคืองหรอกนะคะ ถ้าหากจะใช้เตียงร่วมกับดิฉันน่ะ
มีใครไม่รู้อยู่ที่หน้าต่างด้วยค่ะ เออนี่สินะแก๊ปโมเอะ เห็นทีต้องเอาไปเผยแพร่ให้โลกรู้หน่อยซะแล้วสิ
ท่านอุนเทียเหรอคะ เขาเป็นคนที่มีนิสัยโหดร้าย และยังหยาบกระด้าง แม้แต่กับเจ้าชายอิงกฤษไม่ใช่หรือคะ พวกเราก็เลยพยายามอยู่ให้ห่างกับเธอเข้าไว้น่ะ
หรอคะ ที่จริงแล้วปกติเธอน่ะนะ
ว้ายท่านอุนเทียนี่น่าเอ็นดูจังเลยนะคะ ท่านอุนเทียเนี่ยเป็นคนที่สุดยอดมากๆเลยอะ ทั้งๆที่ถูกครอบครัวเมินเฉย ทั้งคู่มั่นเฉยชาใส่ แต่เธอก็ยังเป็นห่วงดูแลพวกเขา ทำเอาที่ผ่านมารู้สึกผิดเลยล่ะ วันนี้ฉันได้คุยกับท่านอุนเทียด้วยล่ะท่าทางเธอเป็นแบบในข่าวลือเลย
ด้วยพลังแห่งการเม้าท์มอยของรูเมียจึงทำให้ตอนนี้ภาพลับ อันหยิ่งทะนงของอุนเทียพังทลายไม่เหลือชิ้นดี จนเวลาผ่านไปคำร่ำลือปากต่อปากก็ได้ไปถึงหูของราชินีเข้า
เด็กคนนั้นไม่เคยเอ่ยปากบ่นทุกข์ใดๆเลย มาตั้งแต่เด็กแล้วนะ ไม่แม้แต่จะเปลี่ยนสีหน้าแสดงออกด้วยซ้ำเมื่อถูกตำหนิ พอได้รู้ว่านางเองก็มีด้านที่น่าเอ็นดูเช่นนี้ เห็นทีเราคงต้องพยายามสานสัมพันธ์กับนางให้มากกว่านี้แล้ว เป็นการยากไม่น้อยที่จะเข้าใจว่านางคิดอะไรอยู่หรอกนะ
อุนเทียเบลมอนต์ วันนี้จะเป็นวันที่ เจ้าต้องชดใช้ในสิ่งที่ข้าเจ้าทำกับฮาน่าแม็กเกรเกอร์ ข้าไม่มีวันยอมรับคนที่มีจิตใจโสมมเช่นเจ้ามาเป็นราชินี ในนามของอิงกฤษ เจ้าชายอันดับหนึ่งข้าขอประกาศถอนหมั้นกับอุนเทียเบลมอนต์ และขอประกาศว่าข้าแต่งงานกับฮันน่าแม็กเกรเกอร์แทน
เทีย ท่านอุนเทียเป็นอะไรไหมคะ
มาไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นไร
การประมาทปล่อยเธออยู่คนเดียวซะได้ ก็รู้อยู่หรอกว่าเจ้าชายจะเป็นควงคู่กับฮันน่าและที่จะเป็นคู่หมั้นตัวเองแต่คิดไม่ถึงเลยว่าจะมาประกาศถอนหมั้นต่อหน้าสาธารณชนแบบนี้
เจ้าเป็นใคร อยู่ล้อของอุนเทียงั้นหรือ
ยินดีที่ได้พบค่ะเจ้าชายอิงกฤษ ดิฉันเป็นเพื่อนสนิทของท่านอุนเทียรูเมียแคเทียค่ะ
เอ๊ะเพื่อนสนิท ช่างเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจ เช่นนั้นเจ้าคงเป็นส่วนหนึ่งที่ร่วมกับ รุมกลั่นแกล้งฮันน่างั้นสินะ
กลั่นแกล้งเหรอคะ
ไม่ต้องทำเป็นไขสือ ข้ารู้หมดทุกอย่าง กับสิ่งที่อุนเทียและพรรคพวกกระทำกับฮันน่า ทำร้ายและด่าทอนางด้วยถ้อยคำอันหยาบช้านักต่อนัก
ดิฉันอาจจะพูดไม่ได้มากเพราะว่าดิฉันไม่ได้อยู่กับท่านอุนเทียตลอดเวลาแต่ดิฉันมั่นใจค่ะว่าดิฉันรู้จักท่านอุนเทียว่าเป็นคนเช่นไรมากกว่าที่ท่านรู้แน่นอน หากการด่าทอกล่าวถึงคือสิ่งที่ท่านอุนเทียพูดกับคุณฮันน่าแล้วก็คงจะเป็น
โปรดนึกถึงสถานะของคุณและคนรอบตัวของเจ้าชายด้วยค่ะ พวกเขาทุกท่านก็ต่างมีคู่หมั้นกันอยู่แล้ว เช่นนั้นโปรดรักษาระยะห่างอย่างสมควรด้วยค่ะ
ท่านเข้าใจหรือเปล่าคะว่ามันหมายความว่ายังไง
เข้าใจเลยของเจ้า เจ้าเป็นใครถึงมีสิทธิ์ที่จะมากำหนดว่าข้าต้องทำอะไร
ใช่ค่ะตราบใดที่ท่านยังอ้างว่าทั้งหมดนั่นเป็นแค่ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนเท่านั้น แต่ความสัมพันธ์ของท่านนั้นมันเกินเลยไปมากแล้ว เกินกว่าที่จะอยู่ในขอบเขตความสัมพันธ์ในแบบเพื่อน เพราะว่าท่านนั้นมิได้รับฟังคำแนะนำของท่านอุนเทีย เธอจึงไปตักเตือนคุณฮันน่าแทนด้วยตัวเองค่ะ
นั่นไงคะ ฉันกลัวมากๆเลย เห็นหรือเปล่าคะทั้งอิงกฤษมันเป็นเรื่องจริงค่ะ ฉันถูกพวกเขาด่าทอต่างๆนานาเลยอะ
พวกเจ้ารู้สึกรู้สาอะไรกับกฎย้ำตาของฮันน่าว่าหรือไงกัน เช่นนั้นเดี๋ยวข้าเป็นคนเปิดโปงความต่ำช้าของอุนเทียทั้งหมดให้กับฮันน่าเอง ฉีกทำลายตารางเรียนของฮันน่า สกัดน้ำใส่ชุดของฮันน่าในงานเลี้ยงเต้นรำ พยายามโยนกระถางต้นไม้ใส่ฮันน่าขณะที่กำลังเดินในสวนหย่อม ขับไล่นางในตอนที่นางกำลังเข้าร่วมงานเลี้ยงน้ำชา ผลักนางตกบันได ข้าไม่ได้รักเจ้ามาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไม่ว่าเมื่อไรเจ้าก็พูดแต่เรื่องยศศักดิ์ความเหมาะสม หรือรักษาสิ่งที่ถูกมอบหมายไว้ ทั้งๆที่ตัวเจ้าเอง ก็มิได้ใยดีอะไรกับมันเลยแม้แต่นิดเดียว
ไอ้เจ้าพวกไอ้เจ้าคนพวกนี้มันใช้ตรรกะสมองของตัวเองตัดสินอุนเทีย นั่นนะถึงแม้ว่าฉันเปลี่ยนชื่อเสียงของอุนเทียได้แต่ก็ใช่ว่าจะเปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่าง ยังไงก็คงไม่สามารถที่จะเปลี่ยนความคิดของ เจ้าพวกนี้ได้แต่ว่าไอ้การที่ทำร้ายและใส่ร้ายคู่หมั้นเพื่อที่จะได้ถอนหมั้นโดยที่ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรนี่มัน ระยำเอ้ยไอ้พวกระยำดักดานเอ้ย
ที่พูดอยู่มีแค่นั้นใช่ไหม ฟังมาตั้งนานและหลักฐานก็ไม่เห็นจะมี ท่านอุนเฮียนะต่อว่าคุณฮันนา อะไรกันนั่นน่ะ ท่านอุนเฮียเป็นผู้บริสุทธิ์ พวกเราทุกคนเป็นพยานได้ ท่านอุนเฮียกับพรรคพวกต้องละอายใจงั้นเหรอ ท่านจะให้พวกเราละอายใจงั้นเหรอ พวกท่านรู้ตัวเปล่าว่าสิ่งที่ทำอยู่มันคือการใส่ร้ายป้ายสีอยู่ฝ่ายเดียว ท่านเป็นใครถึงมาทำร้ายท่านอุนเฮียกันอะ
พวกท่านมีคู่หมั้นของตัวเองกันหมดแล้วแต่ไม่เคยสนใจใยดีอะไรในตัวพวกนางเลยเอาแต่แย่งกันเอาอกเอาใจผู้หญิงคนเดียวที่ไม่รู้หัวนอนปลายเท้าที่ไหนก็ไม่รู้หลักฐานอะไรก็ไม่มีเอาแต่พูดเปล่าๆไม่ฟังสิ่งที่คนอื่นเขาบอกพูดแต่ในสิ่งที่ตัวเองอยากจะพูด ความน่านับถือในฐานะชนชั้นสูงมีอยู่บ้างเปล่า ต่อให้ที่พูดมาเป็นเรื่องจริงเจ้าชายเองก็มีส่วนผิดเหมือนกันนั่นแหละเท่าที่เห็นทั้งไร้เหตุผลถ้าเอาแต่ดูถูกเหยียดหยามท่านอุนเทียที่ไร้ทางสู้อยู่ฝ่ายเดียวถ้าเพื่อปกป้องท่านอุนเทียแล้วก็ถ้าให้พวกเราต้องท้าทายอำนาจราชวงศ์พวกเราก็ยอม
ค่ะทุกคน
ท่านอุนเทียนะเป็นคนเลือดเย็นไร้เหตุผลโอ้โหเป็นไปไม่ได้หรอกท่านอุนเทียน่ะเป็นคนจิตใจดีขนาดแม้ตัวเองจะเป็นคนลงโทษโดยการดีดหน้าผากแต่ตัวเองก็กลับมานึกเสียใจทีหลังด้วย
เอ๊ะ
ที่พวกท่านพูดว่า เพราะท่านไม่เคยเห็นความน่าเอ็นดูของท่านอุนเทียใช่ไหมล่ะคะ เช่นนั้นก็เชิญนะคะเชิญดูรูปนี้เลยนี่เป็นรูปตอนที่ท่านอุนเทียกำลังอุ้มแล้วก็คุยกับแมวอยู่
ค่ะ ทุกคนเอาที่ไหนมาพูดกันคะ
เพราะว่าเหงามากก็เลยตั้งชื่อให้กับตุ๊กตาในห้องว่าอลิสแล้วก็คุยด้วยเรากับเพื่อนคนหนึ่งท่านที่เป็นคู่หมั้นอ่ะพวกท่านอ่ะที่เป็นพี่น้องอ่ะทำอะไรอยู่คะ
ลูเมียฝีมือเธอใช่ไหม
ตอนที่มีข่าวลือว่าที่หอพักไม่เพโผล่มาก็กลัวจนนอนคนเดียวไม่ได้กลัวผีตั้งขนาดนั้นเรื่องอะไรที่จะไปทำลับหลังคนอื่นได้มันจะเป็นไปได้ไงกัน
ทุกคนขอร้องพอเถอะครับ
<laughs> ท่าทางจะได้ผลดีเกินไปหน่อยแฮะ
เงียบซะ ข้าคือคนที่จะเป็นราชาคนต่อไป ใครหน้าไหนที่กล้าต่อต้านข้า มันผู้นั้นหัวมันต้องลงจากบ่า
เจ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะทำแบบนั้น พ่อผิดหวังในตัวเจ้าจริงๆอิงกฤษ ใส่ร้ายคู่หมั้นโดยไม่มีหลักฐานใดๆและยังใช้อำนาจของราชวงศ์ข่มผู้อื่นอีก
ท่านพ่อ แต่ว่าข้าเห็นด้วยกับตาตัว
เจ้าโง่ คิดว่าพ่อไม่รู้งั้นเหรอว่าพวกเจ้าวางแผนที่จะกำจัดอุนเทียทั้งๆที่นางไม่ได้ทำอะไรผิดเลยพ่อได้รับรายงานมาว่าเจ้าทำตัวมีพิรุธ ก็เลยส่งคนคอยสอดส่องติดตามเจ้ามาสักพักละ จนในที่สุดก็รู้สาเหตุและทุกอย่างก็มาปรากฏในวันนี้ พ่อพลาดเองที่คาดหวังว่าเจ้าจะรู้สึกตัวว่าสิ่งที่ทำอยู่มันผิด พอได้เห็นเจ้ากระทำในสิ่งที่โง่เขลาในระหว่างที่งานเลี้ยงฉลองของสถาบันราชวงศ์ด้วยตาตัวเองแบบนี้แล้ว เฮ้ยไว้ข้าจะตัดสินความผิดพลาดของพวกเจ้าภายหลัง แต่ในระหว่างนั้นข้าขอสั่งให้พวกเจ้าทั้งหมดถูกสั่งห้ามไม่ให้ออกไปข้างนอกโดยเด็ดขาด และ ผู้หญิงคนนี้ผิดต่างกับที่เจ้าคิดโดยสิ้นเชิง บารอนแม็กเกรเกอร์และลูกสาวของเขาฮันนารับสินบนมาจากประเทศของศัตรูและนางยังพยายามยุยงเหล่าขุนนางต่างๆและนางยังเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกลุ่มล้มล้างราชวงศ์ ข้าสืบรู้มาว่า เจ้านั่นเคยหลับนอนกับเจ้าชายในหลายๆราชอาณาจักร ถ้าเรียบเรียงแล้ว
โอ้ว่าโชกโชนเลยฮะ
ทำไม ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวก็จะจบแบบฮาเลมแล้วแท้ๆ
ฮาน่า หมายความ
ไปไหนก็ไปไอ้ไร้ประโยชน์เอ้ย เวรเอ้ย เวรเอ้ย ทำไมกันนะ อุนเทีย อุนเทียเบลมอนต์ ถ้าแกอยู่เฉยๆไม่ทำอะไร เป็นนางร้ายไปอยู่ดีๆก็ดีอยู่แล้วแท้ๆ
ทำให้นางเงียบซะ
สุดท้ายตระกูลบารอนแม็กเกรเกอร์ก็ถูกสั่งประหารชีวิตทั้งหมด เป้าหมายที่สามารถจีบได้ทั้งหมดก็ถูกเนรเทศออกจากราชอาณาจักร อุนเทียหดหู่ไปพักใหญ่เลยล่ะ แต่ไม่นานก็ได้รับแรงผลักดันอันแรงกล้าจากพ่อหนุ่มรูปงามองค์ชายลำดับที่สองที่อ่อนกว่า4 ปี อนาคตของเรานั้นมีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่รู้
ลูเมีย
ค่ะท่านอุเทีย ตอนนี้ลูเมียได้กลายมาเป็นคนรับใช้ส่วนตัวของอุนเทีย และเรื่องราวความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของทั้งสองก็จะถูกขับขานเป็นตำนานสืบต่อไป
ใครเป็นคนกำหนดกันนะว่าผู้หญิงจะต้องคู่กับผู้ชาย ฉันไม่ยอมให้ใคร มาบังคับหัวใจของฉันหรอก
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGress 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆ สามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ